โอ้ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ดูจะเป็นปีที่ธนาคารใหญ่ของไทยต้องเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงมากมายขนาดไหนกันนะ ลองนึกภาพดูสิถ้าดอกเบี้ยต่ำลงจนรายได้หลักของธนาคารหดหายเศรษฐกิจชะลอตัวจนสินเชื่อไม่ง่ายเหมือนเดิมและหนี้เสียพุ่งขึ้นเพราะปัญหาหลายต่อหลายเรื่องนี่คือหัวใจของเรื่องที่เราแชร์วันนี้และเชื่อเถอะว่ามันน่าสนใจกว่าที่คิดเยอะเลย แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการเตือนจากสี่แบงก์ใหญ่ที่เห็นพ้องต้องกันว่าปีหน้ายังคงเปราะบางแต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปความท้าทายเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจทั่วไปแต่ยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในโลกการธนาคารเองด้วย ลองจินตนาการดูนะครับถ้าธุรกิจธนาคารในไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันจากดอกเบี้ยที่ลดต่ำอย่างต่อเนื่องส่งผลให้รายได้จากดอกเบี้ยซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักไม่เติบโตเหมือนเดิมนอกจากนั้นเศรษฐกิจไทยเองก็ชะลอตัวจากปัจจัยภายในและภายนอกเช่นสงครามการค้าโลกที่กระทบการค้าและการลงทุนรวมถึงปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจบ้านเราเองเช่นหนี้ครัวเรือนที่สูงเกินไปจนอาจฉุดรั้งการเติบโตให้ช้าลงธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เชื่อว่าปีหน้านี้จะเป็นปีที่ยากลำบากโดยเฉพาะสำหรับธนาคารเล็กๆที่อาจไม่มีเครื่องมือเพียงพอในการสร้างรายได้ ใหม่ดอกเบี้ยต่ำอาจทำให้ นิม Net Interest Margin หรืออัตรากำไรสุทธิจากดอกเบี้ยซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยที่ธนาคารได้จากสินเชื่อกับที่จ่ายไปลดลงและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย Non-Interest Income ก็ต้องพึ่งพามากขึ้นแต่การสร้างรายได้จากธุรกิจอื่นๆเช่นบริการทางการเงินหรือการลงทุนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปลองคิดดูสิถ้าธนาคารต้องหันไปขายประกันชีวิตหรือบริการธุรกรรมมากขึ้นเพื่อทดแทนรายได้ที่หายไปมันอาจต้องปรับกลยุทธ์ใหญ่โตเลยล่ะ ส่วนธนาคารกรุงเทพ บี บี แอล ก็เตือนถึงแรงสะเทือนจากปัจจัยระหว่างประเทศโดยเฉพาะสงครามการค้าระหว่างชาติใหญ่ๆที่อาจทำให้การส่งออกไทยชะลอและการลงทุนจากต่างชาติลดลงแต่ที่น่าสนใจคือนี่แหละจุดที่มันเริ่มกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้ บางคนอาจคิดว่าสงครามการค้านี้เป็นโอกาสซ่อนเร้นสำหรับไทยเพราะเมื่อมีข้อตกลงทางการค้าใหม่ๆก็อาจเปิดตลาดใหม่ให้เราแต่ธนาคารกรุงเทพกลับมองว่ามันยังคงเป็นความเสี่ยงหลักที่ต้องระวังโดยเฉพาะหนี้เสียที่อาจพุ่งขึ้นถ้าลูกค้าธุรกิจกระทบจากเศรษฐกิจโลกเช่นรายได้ลดลงจนจ่ายหนี้ไม่ออก คุณคิดเหมือนกันไหมหรือว่ามันเป็นแค่ความวิตกกังวลมากไปหน่อย มาที่ธนาคารกสิกรไทย เค-Bank อีกทีพวกเขายอมรับว่าปีนี้และปีหน้าจะเป็นช่วงเศรษฐกิจอ่อนแอทำให้การเติบโตของสินเชื่อยากขึ้นมากการปล่อยกู้ใหม่ต้องระมัดระวังเพราะลูกค้าอาจมีรายได้น้อยลงจากภาวะเศรษฐกิจผันผวนนอกจากนั้นปัจจัยภายนอกอย่างการเมืองระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านก็เพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีกและนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างธนาคารกับลูกค้าเพื่อช่วยเหลือกันในยามยากยกตัวอย่างเช่นการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้ายืนหยัดต่อไปแทนที่จะไล่ บังคับขายทรัพย์ทันทีมันอาจดีสำหรับทั้งสองฝ่ายแต่บางคนอาจโต้แย้งว่านี่เป็นการเยียวยาที่ยุติธรรมหรือเปล่าเพราะอาจทำให้ธนาคารเสี่ยงขาดทุนมากขึ้น สุดท้ายธนาคารกรุงไทย เค ที บี ก็มองเศรษฐกิจข้างหน้าแบบครบถ้วนโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนสูงที่ยังคงเป็นปัญหาโครงสร้างใหญ่ ลองนึกภาพดูสิถ้าคนไทยหลายคนมีหนี้บ้านหรือหนี้ส่วนตัวมาก จนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยการใช้จ่ายในประเทศก็ชะลอตาม และหนี้อาจกระทบถึงธุรกิจต่างๆ รวมถึงธนาคารเอง แต่ที่น่าสนใจคือเฮ้ยนี่แหละส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป การสนับสนุนสินเชื่อสำหรับธุรกิจใหม่ๆใน New S Curve เช่นธุรกิจดิจิทัลหรือนวัตกรรม อาจเป็นทางออกเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่บางคนอาจคิดว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินไปเพราะธุรกิจ ใหม่เหล่านี้ยังไม่มั่นคงพอและอาจเพิ่มหนี้เสียมากขึ้นได้ โดยรวมแล้วผู้บริหารธนาคารใหญ่เหล่านี้เห็นพ้องว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีแห่งความระมัดระวังการบริหารสินทรัพย์อย่างรอบคอบคัดกรองลูกค้าที่มีศักยภาพจริงๆการควบคุมต้นทุนอย่างเข้มงวดและการสร้างรายได้จากช่องทางอื่นนอกเหนือจากดอกเบี้ยเช่นธุรกิจ Wealth Management การจัดการความมั่งคั่งที่เติบโตแรงในปีนี้และตั้งเป้าต่อในปีหน้านอกจากนั้นการจัดการหนี้เสียให้ลดลงเพื่อเพิ่มความสามารถปล่อยสินเชื่อใหม่เมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวก็เป็นโจทย์สำคัญเช่นธนาคารไทยพาณิชย์วางแผนสี่เรื่องหลักประหยัดต้นทุนสร้างรายได้ไห มาจัดการพอร์ตสินทรัพย์และบริหารหนี้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินและแม้ธนาคารจะไม่ตั้งเป้าสินเชื่อติดลบแต่ก็จะโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่แข็งแรงเช่นลูกค้าหนี้บ้านที่มีศักยภาพเพื่อต่อยอดบริการไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นเชิญลูกค้ากู้บ้านมาร่วมธุรกิจเวลเพื่อเพิ่มรายได้ธนาคาร แต่เอาเถอะนี่อาจเป็นจุดที่มันเริ่มมีเสียงแตกต่างบางคนอาจเห็นด้วยว่าการระมัดระวังนี้จำเป็นเพื่อป้องกันวิกฤตเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่คนอื่นอาจโต้แย้งว่าถ้าธนาคารเกินไปกับการคัดกรองลูกค้าธุรกิจเล็กๆหรือคนทั่วไปอาจเข้าถึงสินเชื่อยากขึ้นจนเศรษฐกิจหดตัวมากกว่าเดิมคุณคิดอย่างไรล่ะ การปรับตัวของธนาคารเหล่านี้กำลังนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นหรือมันเป็นการปิดกั้นโอกาสสำหรับคนไม่ค่อยมีฐานะแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยนะเราต้องการฟังทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเพื่อเรียนรู้กันมากขึ้น